ดูสวยงามเลยครับนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องช่างไฟในตำนานนะครับ วันนี้ก็เจอกับช่องช่างไฟในตำนานอีกตามเคยนะครับพบกับช่องช่างไฟในตำนานอีกตามเคยนะครับ นำแบงค์นะครับ แบงค์ร้อยของรัชกาลที่10นะครับ ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี่แหละครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นแบงค์ร้อยนะครับ ที่ผลิตต่อจาก รัชกาลที่9นะครับ ก็ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่หน่อยนะครับเนี่ย รุ่นใหม่หน่อยนะครับอักษรกเนี่ยอักษรคอควายนะครับอักษรคอควาย9คอควายเนี่ย4738541นะครับ ก็เอามาให้ชม แบบ ดูความสวยงามของแบงค์นะครับ ก็ผลิตมาก็ส่วนมากก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ก็เป็น ความสวยงามของแบงค์นะครับผมก็ได้เก็บไว้นะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับแบงค์แต่ละปีแต่ละปีเนี่ย ของรัชกาลที่10เนี่ยครับก็ผลิตมายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ควรสะสมไว้ นะครับ ก่อนที่จะใช้แล้วหมดไปแล้วก็เปลี่ยนหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนแบงค์ใหม่มานะครับ ก็ให้ชมด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่10นะครับ ก็มีตราสัญลักษณ์ของรัชกาลที่10วปรรัฐบาลไทย100 บาทนะครับ ธนบัตร ฉบับนี้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับและก็มีอันนี้ จะเปลี่ยน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเนี่ย เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ผู้ว่าการธนาคารก็เปลี่ยนนะครับไม่ใช่คนเก่านะครับเนี่ย ถ้าแบงค์รุ่น หนึ่ง อักษรหนึ่งงอเนี่ย ก็จะเป็น อีกท่านหนึ่งนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับเดี๋ยวมาเทียบให้ดูนะครับ เนี่ย เปลี่ยนผู้ว่าธนาคาร ผู้ว่า เปลี่ยนรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ชื่ออะไรไม่รู้นะครับก็อ่านไม่ออกนะครับเป็นลายเซ็นนะครับ ก็ดูเปลี่ยนนะครับก็น่าจะไม่นานนะครับนี่ไม่ถึงน่าจะไม่ถึงปีหรือเปล่านะครับไม่น่าจะถึงนะครับ หรือถึงก็ประมาณปี 1-2 ปีนะ เปลี่ยนผู้ว่าใหม่นะครับผู้ว่าการธนาคารและก็ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับ เนี่ยก็เอามาให้ชมกันนะครับ ก็ให้ดูความสวยความงามแล้วก็มี ตรงกลางนี้ก็มีเส้น เขาเรียกอะไรล่ะเส้นประเนี่ย เหมือนเส้นประสอดไส้นะครับ เขียนคำว่า100 บาทนะครับ นี่ และฝั่งนี้ก็จะเป็น100 บาทนะครับ แล้วก็กลมตรงนี้ก็จะเขียนเป็น100เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูป ดอก เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็เขียนคำว่า100แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ครุฑนะครับครุฑอยู่ขวามือเนี่ย แล้วก็1 9 E 4 7 3 8 5 4 1นะครับแล้วก็100แล้วก็พระบรมฉายาลักษณ์ของ พระองค์ท่านร.10นะครับรัชกาลที่10นะครับก็ยังเป็น พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่5นะครับกับรัชกาลที่6นะครับ มีสองพระองค์ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ก็ครุฑอยู่ซ้ายมือนะครับแล้วก็ เลขร้อยนะครับ แล้วก็ทำลวดลายต่างๆเพื่อไม่ให้การปลอมแปลงนะครับ เพราะว่าถ้าใครปลอมแปลงนี่เป็น ต้องโทษประมวลอาญากฎหมายนะครับเลย ประมวลอาญาเลยนะครับเนี่ย100 บาทแล้วก็มีน่าจะเป็นรถ เขาเรียกอะไรราชรถสมัยรัชกาลที่5นะครับเนี่ยดูแล้วสมัยนั้นนะครับ ราชรถ น่าจะเอามาเข้ามาใน กรุงสยามเราครั้งแรกครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นน่าจะเป็น ตรงลานพระบรมรูปทรงม้านะครับเนี่ย ทหารส่งม้าหรือ ในหลวงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ มี ทหารส่งม้า นำหน้าแล้วก็นำหลังก็ถือธง แล้วก็เป็น รูปตราจักรนะครับ นี่ก็ดูสวยงามเลยครับถ้าเป็นใหม่ๆก็สวยงาม ดู เป็นเส้น โค้งเว้า ให้สวยงามเลยนะครับนี่เหมือนนกยูงเลยนะครับทำเนี่ย เพื่อเป็นการปลอมแปลงยากนะครับ ดูหน้าหลังก็สวยงามเลยนะครับ ก็เป็นแบงค์หน้าสะสมอีกแบงค์หนึ่งนะครับ แต่ส่วนมากคนเรา มีแต่ใช้นะครับไม่ค่อยได้สะสมเท่าไหร่หรอกครับ <laughs> ก็ผมเอามาให้ดูเฉยๆนะครับ ก็มันเป็น คืออยากให้ บางที บางท่านอาจเจอแบงค์ปลอมมาก็ หยิบมาสังเกตอะไรได้หลายอย่างนะครับ ว่ามันของปลอมของแท้มันเป็นยังไงนะครับ กระดาษมันจะต่างกันเลยครับถ้าเป็นของปลอม ดูสวยงามเลยครับเนี่ย รัชกาลที่5กับ ที่6นะครับ พระจุลจอมเกล้าเจ้า พระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวกับพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ถูกหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เลย รัชกาลที่6พระ วชิรวุฒิป่ะ ลืมเหมือนกันเลยเนี่ย เขาก็ไม่ได้ ลงชื่อไว้นะครับ ปัก อักษรไว้นะครับ วชิรวุฒิ วชิรวุฒิเกล้าเจ้าอยู่หัวน่าจะใช่ป่ะวชิรวุฒิ ความสวยงาม แต่ตรงนี้เหมือนไม่มี เปล่านะเห็น นี่อยู่ตรงนี้ในหลวง มีอยู่นะครับในตรงนี้ ในหลวงรัชกาลที่10ก็สวยงามนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างไฟในตำนานด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปต่อๆไปนะครับ และบางคลิปก็มีโฆษณาก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ